การวิ่งเทรลครั้งแรกของหยกเริ่มต้นขึ้นที่เขาตีนไก่ เราจะเริ่มต้นกันที่อุ้งตีนไก่แล้วหลังจากนั้นก็จะไปกันทีละนิ้ว นิ้วแรกไปผานางดำ ข้างบนผานางดำก็จะมีมอสขึ้นเยอะเลย แล้ววิวข้างบนก็สวยมาก อันนี้เมื่อยนิดหน่อย นี่คือพี่ทามผู้นำทางวันนี้นี่เอง นิ้วแรกผานางดำคงเหมือนกับการวอร์ม เสร็จแล้วเราจะลงมาและไปต่อกันนิ้วที่สองของตีนไก่ ไปกันที่เขาหัวหมวก ไปดูหินยักษ์
ไปตรงนู้น จะไปตรงหินตรงนู้น โอ้ โอ้โห
เราจะลงกันมาที่อุ้งตีนไก่กันอีกครั้งหนึ่ง และเราจะไปที่นิ้วที่สาม ซึ่งก็คือน้ำตกสลัดได เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่ยาวที่สุด เส้นทางน้ำตกสลัดได โอ้โห เนินขึ้นล้วนๆ ไม่มีทางราบให้เดินเลยแม้แต่นิดเดียว
อะไร
แต่เราก็มาถึงในที่สุดจนได้ น้ำตกเย็นมาก แล้วหยกก็ลื่นหินน้ำตกด้วยจ้า จบการวิ่งเทรลครั้งแรกของหยกในวันนี้ที่ระยะทาง สิบสองจุดสี่หก กิโลเมตร